วันนี้มาทำไมครับท่าน
ตอนนี้มาไอ้ ห่มผ้า ไอ้สังฆะห่มแล้วให้ของหลวงพ่อจอมครับ
ครับหลวงพ่อจอมนะครับมาใส่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วบัวแม่จันโกดแม่จันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นู่นครับ ผมเป็นคนจัดการทำคนเดียวสั่งเงินมาให้น้องเขาทำให้ครับ
อ้าวเห็นมีคนบอกว่าคุณจะหาเจอหรือเปล่า กับนายสำราญกับนายวีรศักดิ์เนี่ยจะเจอไหมบัวแม่จันเนี่ย
ไอ้แล้วไปไอ้คนที่มันพูดไปให้มันพูดไปแต่ของความจริงคือของผมส่งตังมาให้6,000 บาท
แล้ว
ให้นายเอกเอามาแล้วก็ให้นายนิดเป็นคนทำฐาน เอาบัวแม่จันมาตั้งเป็นคนแรก
ค่าจ้างเท่าไหร่ครับ
ค่าจ้างคงคิดว่าน่าประมาณสัก 7,000 ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณเนี่ยคุณทำทุกอย่างแล้วเรือพระนี่เชือกใครซื้อให้ครับ
อ๋อผมกับ นายมนตรีเฉลิมรักษ์ครับ
แล้วต่อไปจะทำอะไรให้เรือพระดอนบ้างครับมีแผนบ้างไหม
จะมีแผนแต่ว่ายังตอนนี้ก็ต้องเข้าที่ประชุมก่อนครับผม
ครับครับจะทำให้บ้านดอนนะครับเพราะว่าเรามาทำให้บ้านดอนเราเจริญรุ่งเรืองนะครับ โน่กดบัวแม่จันนี่ ผมนายสำราญแก้วเนียมกับพี่บ่าววีรศักดิ์แล้วก็ชื่ออะไรนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ
ชัดชัยแก้วเนียมกุลทร
ชัดชัยแก้วเนียมกุลชรนะครับเป็นคนซื้อโกดซื้อบัวจ้างคนทำหมดนะครับ บางทีคนเขาไม่เข้าใจว่า เราไม่รู้จักที่จริงเราเป็นคนจัดการหมดนะครับ เรานี่คือสองคนนี้นะครับเรา ท่านครับถ่ายนะครับว่าเราสองคนนี้เป็นคนจัดการทุกอย่าง กับของคุณแม่นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ